ดอกไม้บูชาก่อน หลังจากที่หยาดน้ำแล้วยายก็จะมาไหว้พระ มาไหว้พระวัด ตอนนี้จะมาหยาดน้ำนะจ๊ะ แล้วก็จะมีข้าวบูชาน้ำ บูชา
หกสองสาม หกสองสาม
อันนี้คือวิธีการ
เว้นเมาเมาแต่ว่า
หยาดน้ำเนาะ
แดดอยู่บ่
เราจะมีดอกไม้เนาะ สวัสดีจ้า ยายจะไปหยาดน้ำเนาะ ได้มาวัด เนาะ
อืม
หกอยู่กลาง
ใส่หกอยู่กะ
นั่นแหละ สองก็อยู่ทั้งเทิง พระพุทธพระธรรม พระสงฆ์บูชาเพื่อนั่นแหละเนาะ วิธีการ อันนี้ยายเขียน มาหยาดน้ำเนาะ ยายจะหยาดสยอดใหม่เลยปฏิหยาดอันนี้เลย
อืม หกอยู่เทิงแหมสองอยู่กลางสามอยู่ใต้แหม แต่ว่า คนมันใจอยู่ได้สามว่าจะนี่อยู่เด้ ไปบาทมันกับกูถิ่ม ห้าได้หั่นน่ะ ห้าเก้าสามได้ตัวนี้
สวัสดีจ้า
แต่ว่า คนมันใจอยู่ได้สามว่าจะนี่อยู่เด้
วัด ตอนนี้จะมาหยาดน้ำนะจ๊ะ วัด ตอนนี้จะมาหยาดน้ำนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ยายจะไปหยาดน้ำเนาะ ได้มาวัด
หกสองสาม หกสองสาม
ยายจะหยาดสยอดใหม่เลยปฏิหยาดอันนี้เลย ยายก็มาทำบุญทุกวัน
อืม หกอยู่เทิงแหมสองอยู่กลางสามอยู่ใต้แหม
แล้วก็จะมีข้าวบูชานำ บูชา จะเบิ่งตัวใด
นี่
ตัวนี้บอกเพิ่นอันนี้นะ เอาค่อยไปเบิ่งตัวนั้นพูดไหม
ตัวใด
พูด <laughs> ดอกไม้บูชาก่อน
ไปบาทมันก็คูทิมตัว ห้าได้หั่นน่ะ ห้าเก้าสามได้ตัวนี้
สวัสดีจ้า ยายจะหยาดสยอดใหม่เลยปริญญาอันนี้เลย มีการหยาดน้ำเนาะ <coughs> เนาะ
อืม
หกอยู่กลาง
ใส่หกอยู่กลาง
นั่นแหละ สองก็อยู่ทั้งเทิงปัด ตอนนี้จะมาหยาดน้ำนะจ๊ะ ปัด ตอนนี้จะมาหยาดน้ำนะจ๊ะ หลังจากที่หยาดน้ำแล้วยายก็จะมาไหว้พระ มาไหว้พระ ที่จริงที่จริงมันเป็นอัน หกอยู่กลาง ที่จริงที่จริงมันเป็นอัน หกอยู่กลาง ดอกไม้บูชาก่อน กลาง เนาะ
อืม
หกอยู่กลาง
ใส่หกอยู่กลาง
นั่นแหละ สองก็อยู่ทั้งเทิง
อืม หกอยู่เทิงแหมสองอยู่กลางสามอยู่ใต้แหม
เนาะ
อืม
หกอยู่กลาง
ใส่หกอยู่กลาง
นั่นแหละ สองก็อยู่ทั้งเทิง วิธีการหยาดน้ำเนาะ <coughs> อันนี้ก็มา ถึงแล้ว เนาะ
อืม
หกอยู่กลาง
ใส่หกยกอะ
นั่นแหละ สองก็อยู่ทั้งเทิง อันนี้ก็มา ถึงแล้ว พระพุทธพระธรรม พระสงฆ์บูชาเพื่อนั่นแหละเนาะ วิธีการ อันนี้ยายเขียน มาหยาดน้ำเนาะ หลังจากที่หยาดน้ำแล้วยายก็จะมาไหว้พระ มาไหว้พระ วิธีการหยาดน้ำเนาะ <coughs> ที่จริงที่จริงมันเป็นอัน หกอยู่กลาง ยายก็มาทำบุญทุกวัน ยายก็มาทำบุญทุกวัน จะเบิ่งตัวใด
นี่
ตัวนี้บอกเพิ่นอันนี้นะ เอาค่อยไปเบิ่งตัวนั้นพูดไหม
ตัวใด
พูด หลังจากที่หยาดน้ำแล้วยายก็จะมาไหว้พระ มาไหว้พระ อันนี้คือวิธีการ
วันนี้ตะเว้นเมาเมาแต่ว่า
หยาดน้ำเนาะ
แดดอยู่บ่
ก็จะมีดอกไม้เนาะ วิธีการหยาดน้ำเนาะ <coughs> ดอกไม้บูชาก่อน สร้าง วิธีการหยาดน้ำเนาะ
อืม หกอยู่เทิงแหมสองอยู่กลางสามอยู่ใต้แหม หกสองสาม หกสองสาม
หลังจากที่หยาดน้ำแล้วยายก็จะมาไหว้พระ มาไหว้พระ สวัสดีจ้า ยายจะไปหยาดน้ำเนาะ ยายมาไหว้ ยายก็มาทำบุญทุกวัน หลังจากที่หยาดน้ำแล้วยายก็จะมาไหว้พระ